เฮ้ยปูเด้อพี่น้อง มันสิใส่ได้ยังไงเนี่ย
เอาเฮ็ดจั่งใดสิใส่ได้เอาอันนี้ออก
ฮะ เอาเอาเอาพี่น้อง เฮ็ดหยังแนวนี่ โอ้ยพี่น้องมันถาดน้อยมือเหิงอะ มาครับพี่น้องมื้อนี้ สวัสดีตอนค่ำพี่น้องมากินส้มตำน้ำกันครับผมมื้อนี้ครับ ส้มตำเฮาก็สิมีส้มตำอันนี้เฮาบ่ได้ปรุงให้เมืองนะครับพี่น้องมื้อนี้ โคเล่ใส่กันเลยพี่น้อง อ่ามื้อนี้เฮาก็อยู่กับเชฟครับพวกเนาะ มื้อนี้ก็ใส่หยังนี่ใส่หมึกครับผม
ใส่หมึก
อ่ามื้อนี้ใส่หมึกครับพี่น้องใส่หมึก
เอาหมึกใส่
เอาหมึกใส่ลงไป เอาหมึกใส่ลงไปพี่น้องบู๊ย หมึกใส่ลงไปครับผมกินข้าวแรงนะครับผมผู้ใดบ่ทันกินก็ มากินน้ำกันครับผมข้าวแรง แล้วก็ใส่อะไรอีก โคเล่โคเล่มันเข้ากัน
อะไรคือโคเร่อะไรคือโคเร่
เอา
อันนี้ใส่
เอาใส่ปูเฮ้ยปูเด้อพี่น้อง มันสิใส่ได้ยังไงเนี่ย
เอาเฮ็ดจั่งใดสิใส่ได้เอาอันนี้ออกก็ได้
ฮะ เฮ็ดเฮ็ดแบบไหน เอาใส่ถาดเลยพี่น้องเปลี่ยนแผนครับผมมันใหญ่โพด อ่าเปลี่ยนเปลี่ยนใส่ถาดได้พี่น้อง โอ้ย เอาเอาเอาพี่น้อง โอ้ยเฮ็ดหยังแนวนี่ โอ้ยพี่น้องมันถาดน้อยมือเหิงอะพี่น้อง เนี่ย สุดยอดเลยครับผมมื้อนี้มากินข้าวน้ำกันนะครับผม เฮ็ดได้ไงที่กินหมดเนี่ย
หมูแดงเอาซองมาเพิ่ม
ฮะ
โอเค
ไอ้อุ้มกินน้ำเยอะเนาะ
มาเลยครับพี่น้องมาเลยครับผมผู้ใดบ่ทันกินข้าวครับผมมื้อนี้เมนูหลักคือส้มตำครับผม อ่าส้มตำแซ่บๆเลย อ่าโคเล่มันเข้ากัน อ่า อันนี้ก็เป็นเซฟนะครับผมอันนี้เซฟเซฟ เอาไปเฮ้า
ต้องการตั้งน้ำปลานะ
เอาไปเลย
เอาไป ไปเรียบร้อยพี่น้องกินข้าวน้ำกันนะครับผม
ปลาเป็นอะไรกินเบิด น้ำปลาน้ำปลา